นี่ครับก็จะเป็นของที่พี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆถนัดแคมป์เรานะครับ ที่ ร่วมกันนะครับ ร่วมกันสมทบทุนมานะ ร่วมบริจาคให้กับเด็กๆนะ เราก็สมทบทุนต่อนะครับ เพื่อที่จะบริจาคให้กับเด็กๆไป ศาลากลางนะครับของ ของเมืองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาทำการบริจาคของนะครับ
เชิญพวกเราเลย
ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการรับมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้กับ เจ้าเมืองนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ ร่วมบริจาคมาให้กับเรานะครับ เราก็นำมาสมทบทุนต่ออีกที สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับก็
อ่ามันจะมีโลโก้อ่านะครับ
ช่วยๆกันนะครับ
Mac X Equip ครับ อ่า
หลังจากที่เราได้มอบของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กำลังเดินทางไป ถ้ำเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์หรือเจ้าอนุนะครับ ก็เป็นพระมหากษัตริย์ ราชอาณาจักรล้านช้างนะครับ แห่งเมืองเวียงจันทร์ลำดับที่ห้านะครับ หรือองค์สุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นพระมหาวีรกษัตริย์นะครับ และพระมหาราชของประเทศลาวด้วยนะครับ ทุกคน ถ้ำที่เราจะพาทุกคนมาในวันนี้นะครับ ถ้าย้อนไปหลายร้อยปีก่อนเนี่ย ต้องบอกว่าถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำลับๆนะครับ เป็นถ้ำที่เจ้าอนุวงศ์เนี่ยใช้ซ่องสุมกำลังพลนั่นเองครับ
มีพื้นก็จะแฉะหน่อยนะ เพราะว่า เขาบอกว่าบนถ้ำเนี่ย บนถ้ำมันจะมีน้ำหยดลงมาตลอดเวลานะ อากาศภายในถ้ำประมาณ ยี่สิบ องศาครับ วันนี้เขาเปิดไฟให้นะ เพราะเขาบอกปกติจะไม่ได้เปิดไฟ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อันนี้ถ้าเกิดเป็นแบบประเทศไทยก็จะประมาณว่า ถ้ำหินปูนนะครับ มี จะมีหินหินงอกหินย้อย นะจะมีน้ำคือ น้ำที่ซึมลงมาเนี่ยมาจากยอดเขานะครับจะค่อยๆซึมผ่านชั้นหินชั้นดินรากไม้มา แล้วก็จะมาหยดตรงนี้แล้วก็จะกลายเป็นหินปูน
อันนี้หินเป็นหรือหินตายครับ อยู่ที่อยู่ในปากเราอะครับ
อ๋ออยู่ที่ป่าต้องให้หมอแคะออกครับ
ก็หินปูนเหมือนกัน
ใช่ใช่มันก็เกิดจากน้ำที่ว่ามาอย่างนี้เหมือนกันมึงตอนจะมีสาระก็แบบนี้แหละครับ นี่ครับมันมาดูมาดูจุดนี้ครับ พอจะมีสาระก็ชวนไปไม่รู้ เนี่ยนะครับถ้าถ้าถ้าเราดูอย่างนี้เพื่อนๆนะครับ เนี่ยหินย่อหินงอกหินย้อยถ้าของเราจะมีที่ราชบุรีก็ถ้ำเขาบิน ถ้ำจอมพล นะครับ แล้วถ้าอีกยี่สิบปีเรามาหินอันนี้จะชนกันแล้ว ดูจากด้านในนะครับแต่ผมไม่มุดเข้าไปครับมัน
เห็นละนู่นเลย
นู่นนะครับไกลๆฮะ
กลางภาพเลย
นั่นแหละครับนั่นเขาชนกันแล้ว
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นภูเขาหินปูน
แล้วข้างในสุดมีอะไรครับ
ไม่มีครับก็เป็นแบบนี้ครับ
ก็เดินเดินเดินเข้าไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าเกิดเราอยู่นานนะครับเราจะกลายเป็น เก้าสิบ แม็กเอ็กซ์ นะไม่ใช่หมูป่า มันน้ำป่ามาเพราะนี่ดูดูอันนี้เป็นน้ำทางน้ำไหลครับ
ก็เป็นเป็นที่เป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมา
ใช่ครับแล้วสมัยก่อนท่านเจ้าอนุวงศ์ท่านก็มารวบรวมไพร่พลกำลังพล เพื่อที่จะมากอบกู้เอกราช
แต่ว่าไม่ใช่เป็นการทุบแบบ
อ๋อ
เป็นโพรงเข้ามา
ไม่ใช่ครับเป็นถ้ำตามธรรมชาติ ถ้าผมว่าเมื่อสมัยร้อยกว่าปีที่แล้วถ้ำน่าจะสูงกว่านี้ ถ้าดูจากเนี่ย ดูลักษณะกายภาพของถ้ำแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อร้อยกว่าปีหรือสองร้อยปีที่ท่านเจ้าอนุวงศ์ท่าน ยังมีชีวิตอยู่อ่ะน่าจะสูงกว่านี้นะ
ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่จะข้ามไปวังน้ำเขียวนะตรงนี้เขาก็ไปได้ทีละคันนะ เนื่องจาก ตัวพื้นสะพานเนี่ยเป็นไม้นะ แต่ว่าตัวขอบสะพานหรือว่าโครงสร้างสะพานเป็นเหล็กนะ แต่ ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อย
กระจกหน่อยพี่ตู้เปิดกระจกหน่อยครับ
น้ำเข้ารถ
ไม่เหมือน
ขอตรงกลางเว้นให้เป็นศูนย์อำนวยการนะครับ เพราะเราจะ กลางกลางเต็นท์อำนวยการนะครับ ขอตรงกลางเว้นไว้ ที่เหลือเพื่อนๆก็เอาด้านรอบๆได้เลย
คืนนี้เราก็จะนอนที่ วังน้ำเขียวนะครับ แต่เป็นวังน้ำเขียวที่อยู่ในประเทศลาวนะ ไม่ใช่วังน้ำเขียวที่ เอ่อโคราชนะ นี่ก็ กำลังสร้างบ้านกันอยู่ ก็ วันนี้ก็ทำเต็นท์กองบัญชาการนะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมใหญ่นะ เป็นกิจกรรมปิดท้ายเลยสำหรับใน ทริป แม็กเอ็กซ์ ตะลุยเชียงขวาง สุดยอดครับ อ่ะ กลับ โอ้กลับเลยเหรอ <laughs> นี่ นี่ก็รถ ท่านประธานของเราเองนะครับ คือผมชอบ แม็กเอ็กซ์ นะ ตรงที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ย ทุกคนคือเพื่อนกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือจะเป็นทุกคนดีกว่าที่ ที่ได้เข้ามาอยู่ในนี้นะ ผมว่าผมชอบนะ ความเป็นกันเองทุกคนคือเพื่อนกันหมดนะ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งเต็นท์นะครับ น้องสุดสวยของเราก็ เพิ่งมานะ เป็นทริปแรก น่าจะสวยสุดละ ใช่ครับ ก็เป็นมา มาเป็นทริปแรก นึกยังไง ถึงหลงมา
อ๋อโดนหลอกอะค่ะ
โดนหลอกมา หรือว่าหรือว่ามาเฝ้าพ่อหรือไง
นั่นน่ะสิหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่ดูนี่หนู ยอดมันอยู่บนต้นเห็นปะ
นี่ก็
ไอ้ไอ้ต้นมะเขือเนี่ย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 ตรงนี้
กำลังสร้างบ้านนะ
ยอดตรงมือพี่เนี่ย
อ๋อ
ดูต่อครับ นี่เต็นท์คันนี้นะเมื่อวานที่จอดอยู่ข้างๆเราที่บอกว่ามีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เดินทางกลับทาง ด่านหนองคาย วันนี้วันที่สามนะเป็นวันที่รู้สึกว่าผ่อนคลายสุดนะเพราะวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยเราแบบลุยกัน หนักมากเดินทางไกลนะ แล้วถนนก็แบบไม่ดีเลยดีกว่า อ่า Max X อันนั้นมันรุ่นไหนครับ
ไม่คือคือคือมีประโยชน์มีประโยชน์ที่สุดนะ
ผมจะมาถามว่า เอ๊ะผมไม่เคยเห็นนะแต่รุ่นนี้ครับ โอ้ อันนี้เป็นเป็นรถบ้านเหรอครับ
คืนนี้มันให้แสงสว่างได้นะ
อ๋อ ก็ไปขีดเล่มเดียวครับ สว่างไปทั้งภูเลย ทริป Max X ของเราก็จะมีเกมมีกิจกรรมตลอดนะ อันนี้ก็เรากำลังจะ ตรวจคะแนน สมาชิกที่เล่นกิจกรรม วันนี้ Max X เตรียมอะไรมาให้ เดี๋ยวเราให้ดู เป็นรางวัลนะ ก็มีกล่อง ตัวอลูมิเนียม ใส่ของ มีกล่อง มีรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง แล้วก็รางวัลที่สามนะ แล้วก็มีรางวัลอีกเยอะเลยนี่ที่เตรียมมาไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอ่ากระเป๋าตัวนี้เป็นเหมือนที่ตาที่เขาเรียกนะกระป๋องอะกระป๋องเนอะเอาไว้ใส่น้ำแล้วก็มีหมวกนะมีเสื้ออีกอุ้ยเยอะแยะเลย มีรางวัลนี่ก็เป็นตะเกียงของ เอ่อไวแลนด์นะตัวนี้ตะเกียงไวแลนด์ กิจกรรมมีเยอะแล้วก็มีของแจกเยอะด้วย แม็กเอ็กคือแบบ ทุ่มทุนสร้างจริง เดี๋ยวเราพามาดูทีมงานนะครับ ในคลิปนี้ของเรา
ครับ
นี่ครับผมก็พี่บอมของเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาต ครับผม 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 ครับผม
ผมเนี่ย ประทับใจในการจัดทริปของทัวร์เอ็น
ครับ
บี Holiday Tour
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วนอกจากลาวแล้วไปที่ไหนอีกครับ
ก็เวียดนามไปได้หมดครับ เวียดนามทุกที่ทุกที่
ถ้าไปจีนไปญี่ปุ่น
ก็ก็ได้
ได้ไหม
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ย อ่ากำลังกำลังวางแผนกำลังวางแผนนะครับ
ก็คือถ้ามีเงินพร้อมให้เราจัดไปได้หมด
<laughs> ถูกต้องครับพี่เดี่ยวถูกต้องละครับครับ
แล้วก็ที่ที่ผมชอบนะ มาลาวครั้งนี้ เรา ไม่ต้องไปแลกเงินจากใครนะเขาจัดการให้เราหมดเลย
อ่า ครับครับครับอำนวยความสะดวก
ใช่เขาอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
อำนวยความสะดวกครับครับครับ
ผมบอกเลยใครที่จะจัดจัดที่ถ้าเกิดมากันสามสี่คันอ่ะ
ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
คือไม่จำเป็นต้องมายี่สิบสามสิบคัน
ไม่จำเป็น
ส่วนเรื่องราคาก็แล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหน
ใช่ ราคาเรื่องท่องเที่ยวมันในอยู่ที่ฤดู อย่างประเทศนี้เนาะลาว ลาวก็จะมีช่วง peak อยู่ประมาณช่วง กันยาเป็นต้นไป กันยาถึงกุมภา
ครับ
ราคาจะ peak หน่อย เพราะเป็นช่วงหน้าหนาวหน้า high ถ้าเป็นอ่า มีนาถึงต้นกันยาคือเป็นช่วง low season ราคาก็จะอีกแบบหนึ่ง นะครับทำไมถึงต้องทำแบบนั้น เพราะว่า cost ที่โรงแรมเอยอะไรต่างๆเขาจะเพิ่มราคาในช่วงที่เป็น
อ่า
peak ถ้าเป็นช่วง low season มีนาถึงกันยาเนี่ยเขาก็จะปล่อยแบบลดราคาลงนะครับ
ใช่ครับ
ราคาก็จะลงตามนั้นประมาณนั้นครับพี่เดี่ยวครับ
ถูกต้องครับ ยังไงไม่แพงแน่นอนนะครับ
ครับไม่แพงแพงคุยกันได้คุยกันได้
อ่า
มันอยู่ที่จำนวนคนด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าคนมาเยอะ ผมอยู่ได้ลูกค้าสบายใจเราโอเคครับ เราโอเค แล้วอย่างที่เห็นครับมาทุกทริปผมจะต้องทำให้ทุกท่านมีความสุขกับการท่องเที่ยว
ใช่ ด้วยครับเพื่อนๆเอ็น
นะครับ ครับครับ
บี Holiday Tour
ครับ เอ็น บี Holiday Tour อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับผมแล้วก็มีสาขาอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีคุณลุงดูแลอยู่ แล้วก็จะมีขอนแก่นอาจจะเร็วๆนี้เนาะ น่าจะภายในต้นปีหน้านะครับน่าจะทำออฟฟิศเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ถ้าท่านไม่มั่นใจมา test ก่อนได้ ผมพาไปทุกทริป สมมุติจะพาทริปมาในเดือนหน้าเดือนนี้ให้ผมพาไปทดลองเส้นทางก่อน แล้วค่อยพาทริปมาจริงนะครับพี่เดี่ยวแบบนั้น
ก็ได้ครับ
ผมทำอย่างนั้นจริง ๆ ครับพี่
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เดี่ยวมากๆครับ
ดีเลย ยังไงเพื่อนๆฝาก เอ็นบี Holiday Tour ด้วยนะครับผมขอบคุณคร
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ั บ ที่วังน้ำเขียวนะ ที่เรามากางเต็นท์กันเขาก็มีของขายนะ ขนมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังมาจาก ประเทศไทยนะครับ ก็มีประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนนะ อย่างตัวเทสโต้นะ นี่เทสโต้ก็ ยังเป็นหลักๆก็ยังเป็นขนมจากไทยนะครับ เพื่อนๆ ก็มีอันนี้ที่เราเห็นแล้วแปลกตานะ ก็คือข้าวเกรียบ รวยเพื่อน รวยเพื่อนก็เป็นเหมือนกับ คาบี้นะ แต่เป็นคาบี้ เป็นของภาษาลาวนะ คาบี้ เห็นมีอันเดียวนะที่เป็นภาษาลาว น่ารักนะครับ แล้วก็มีอันนี้จะเป็น อ่า เป็นผักกรอบนะ ที่เราเคยกินกัน หลักๆก็ยังเป็น สินค้าที่มาจากประเทศไทยนะ คือ คนไทยเนี่ยมาเนี่ยโหยดีเลย เพราะว่า เป็นอาหารไทยเนี่ยเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะมาที่ วังน้ำเขียวแล้วรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรกินนะ เหมือนเราอยู่ประเทศไทยเลยอ่ะ นี่ก็มีอีกร้านหนึ่งครับเขาเขาก็มีใครที่มาวังน้ำเขียวตรงนี้ก็ มีไก่ย่าง มีส้มตำมีทุกอย่างนะ ก็มีขนมก็มีสองร้านนะ มีสองร้านค้าติดกัน อันนี้ก็ เป็นราคานะครับ ราคาอาหารของที่นี่นะ ที่นี่ก็ยังใช้เงินเป็นกีบอยู่ครับ ก็ตามนี้
และในช่วงค่ำนะครับก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือการเล่นเกมนะครับเพื่อมอบของรางวัลให้กับสมาชิก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ MaxX เนี่ยจัดขึ้นในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าตำข้าวเปียกนะครับ ก็คือเหมือนเราเอาข้าวเหนียวเนี่ย อ่ามาหุงให้สุกนะครับ แล้วก็ใช้ ทำเหมือนเป็นค้อนนะครับ เป็นค้อนที่ทำจากไม้แบบนี้นะครับ ก็ตำครับตำจน จนมันเหนียวเลยอ่ะก็จะตำแบบซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะนี่ครับตำปึ๊กแล้วก็อีกทีนึงก็ปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยตำเงี้ยไปเรื่อยๆจนจนเนี่ยมันเหนียวแบบจนเป็นก้อนเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นขนมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ อ่า คนลาวเขากินนะ แต่นี้คือผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นของลาวหรือว่าของม้งนะ แต่ก็อร่อยนะ แล้วเขาก็เอามา ย่างนะ แล้วก็กินกับเหมือนกับเอาน้ำตาลไปปรุงรสอะ เหมือนน้ำเชื่อมปรุงรสน่ะ แล้วก็ถือว่าอร่อยดีนะ
เอาไข่ทามือใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยถ้ามันได้ที่แล้วมันจะไม่ติดมือเห็นไหม อ่า แต่ทุกทุกท่านจะได้กินขี้มือผม โอเคจบ เห็นไหมครับเอาเราทาไข่แล้ว จะไม่จะไม่ติดมือ เนี่ย เห็นไหมครับ เหมือนกัน นะแล้วเวลาเงี้ยเหมือนแป้ง อ่าอ่าเหมือนแป้งครับ อ่าแล้วเราก็ไปย่างอ่าใช่ครับ โอ้เออ เจ้าล้างมือแล้วใช่ไหม ตอนตอนแรกไม่ล้างครับ แต่ตอนนี้สะอาดแล้วครับ อ่าแต่ถ้าใครอยากกินแบบเป็นของหวานก็เดี๋ยวย่างมาแล้วเอาน้ำตาลโรยนะครับแต่ถ้าอยากกินของเค็มก็เอาปลาร้าโรยได้
ช่วยกันลงแขกเลย
นี่ครับ มันจะหนืดมันจะ
เอาสองมือ
แต่ว่าข้าวจี่ก็ไม่ใช่ ใครติดมือบ้าง ข้าวจี่เราไม่ตำ อ่าอันนี้มันจะละเอียดกว่าครับ โมจิโมจิ ใช่ครับ
เด็กอยู่เล่นน้ำอ้อยตัว
นะครับ
คลิปนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้นะครับผมกับ Max X ตะลุยเชียงขวางนะครับสปปลาวนะครับ ใครที่อยากจะมานะครับก็ยังทันในปีหน้านะครับที่เราจะจัด กันในปีหน้าต่อไปนะครับ แต่ว่าในประเทศลาวเนี่ยเราจะไปที่ไหนนะครับยังไงก็ อย่าลืมติดตามดูด้วยนะครับผมก็ โอเคเลยสำหรับทริปลาวนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนนี่ให้ภาพดูบรรยากาศสวยๆ ไปแล้วครับ